แม่บอกว่าน้ำตาลล่าสุดของแม่140ใช่ไหม
40 กว่า
140กว่า แล้วทีนี้ถามว่าที่พยาบาลบอกว่า เอ๊ะ เป็นเบาหวานขึ้นตานะ มันขึ้นได้ยังไง น้ำตาล140กว่าอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะให้นี่ค่ะแม่
จ้ะ
อันนี้คือเบาหวานขึ้นตา มันมีจุดเลือดออก แล้วก็มีไขมันลอยทั่วร่างกาย ทั่วตาเรา ในตาเราก็จะมีขั้วตา มีเส้นเลือด มีจุดรับภาพ มีจอประสาทตา แต่เนี้ยมันเริ่มดูได้ยังไง ดูจากเลือดออก ซึ่งเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการถ่ายเข้ามาถึงจะเห็นนะคะ ว่ามีเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือตาขวา อันนี้คือตาซ้าย แล้วเมื่อกี้แม่บอกหนูว่าเบาหวานมัน140กว่า วันนี้แม่ไม่ได้สมุดมาให้หนูเนาะเพราะหนูจะดูประวัติ
จ้ะ นึกว่าไม่เอาเลยไม่ได้เอามา
คราวหน้าต้องเอามานะคะ เพราะว่าหนูจะดูผลเลือดเป็นหลัก เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ จากดูประวัติแล้ว น้ำตาลแม่300ไง ของพ่อนะ
จ้ะ
200 แล้วทีเนี้ยบวกกับแกเป็นกรรมพันธุ์แกเป็นเบาหวานไหมคะ
เป็น
เป็น
แม่เป็น
แม่เป็นพี่สาว
พี่สาว
เป็น แล้วตัวเองรู้ว่าเป็นแล้วได้มาหาหมอไหมตอนแรกอะ
ตอนแรกไม่ได้มาเราเริ่มเป็นโรคตับ <laughs> ก็เลย
ก็เลยต้องมา
จ้ะ
ที่จริงเบาหวานคิดว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอจากนั้นปุ๊บมันมีโรคอย่างอื่นที่เทวดาเขาบอกว่ามาโรงพยาบาลได้แล้วเขามาเคาะประตูเรียก <laughs> ใช่ไหมทีนี้ก็เลยต้องรักษาถูกต้องไหมคะเนาะพอเนาะ อ่ะทีนี้ หนูจะบอกว่าน้ำตาลพ่อเนี่ย มันทำให้เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตา ตอนนี้หนูจะนัดติดตามอาการมาเรื่อยๆ มาเช็คสภาพ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอ แต่ขึ้นอยู่กับคนไข้ คือน้ำตาลพ่อต้องลด เนาะถ้าพ่อน้ำตาลลด เบาหวานที่เป็นเลือดออกเมื่อกี้มันจะลดลง โอเคไหมอ่ะทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า แล้วกินยังไง เพราะยาน่ะคือกินตามหน้าที่ของหมอที่หมอมอบให้อยู่แล้วเนาะแต่ประเด็นคือฉันจะกินยังไง ฉันจะดูแลตัวเองยังไง อยากรู้ไหมคะ โอเค